สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชม หนึ่ง คันนะครับ Honda Civic FD ปี สองพันเจ็ด นะครับ ตัวนี้ออโต้ระบบน้ำมันล้วนนะครับ ไม่เคยติดแก๊สสภาพสวย ประวัติดีมากครับคันนี้ หนึ่งแสนสามหมื่น นะครับ วิ่งมาโดยประมาณเข้าศูนย์ตลอดนะครับ ลองเช็คดูที่เล่มได้เลยนะครับ เอาไปศูนย์ได้เลยครับ ลองชมดูนะครับ จะสวยถูกใจสมาชิกกันหรือไม่ในราคา สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ รถประวัติดีแล้วก็วิ่งน้อยนะครับ ถ้าใครสนใจหาเอาไว้ใช้งานนะครับ คันนี้ผ่อนได้ด้วยครับ ลองโทรปรึกษาเจรจาเรื่องการจัดไฟแนนซ์ดูนะครับ ถ้ามีเงินดาววางเข้าไปหน่อย รับรองผ่อนชิวๆเอาไปใช้งานกันนะครับ ถ้าถามว่าเวลาผ่อนแล้วหลายคนชอบไปคิดเงินรวมนั่นนู่นนี่แพงครับ ก็ถ้าคิดอย่างนั้นไม่ได้ขับแน่ครับ คิดเป็นวันนะครับ เอาเป็นวันดีกว่าครับ สะดวกใจสบายใจครับ เอาไปใช้งานคุ้มครับ เดินทางทั้งครอบครัวไปไหนมาไหนสบายครับ ลองชมดูนะครับ ตัวนี้ก็สวยครับ เป็นเบาะหนัง แล้วก็เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ นี่ถ้าสนใจนะครับ ก็ลองเข้าไปศึกษาหาความรู้ได้นะครับ ใน FD Club หรือ Civic Club นะครับ เรื่องของการซ่อมบำรุงดูแลอู่เก่งๆ อู่เฉพาะอะไรถูกๆ มีที่ไหนเข้าไปศึกษาได้เลยครับ ครับผมคันนี้ประวัติดีวิ่งน้อยนะครับ เวลาที่ใครหารถก็จะถามวิ่งกี่แสน วิ่งเท่าไหร่ ใช้งานเยอะหรือเปล่า ก็นี่แหละครับ ประวัติดีๆแบบนี้ก็พากันเข้าศูนย์ไปเช็คได้เลยครับ เขาแจ้งชัดครับ มีประวัติให้เช็คแน่นอน ลองชมดูนะครับ สวยถูกใจให้เน้นโทรเจรจานะครับ ถ้าชอบจริงสนใจจริง ไปทดลองขับเจรจาราคานะครับ แล้วก็ปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะครับสำหรับคนที่จะผ่อนนะครับ พาเพื่อนพาช่างไปช่วยตรวจสอบก็จะได้สบายใจอุ่นใจนะครับ คันนี้สภาพหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักครับ ไปตรวจสอบเช็คสภาพได้เลยนะครับ คันนี้ขายไปพร้อมกับเบอร์ทะเบียนมงคลแบบนี้เลยนะครับ เลขมงคลนะครับ ถ้าชอบให้เน้นโทรเจรจาสอบถามนะครับ ขอบคุณครับ